สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับพี่หมอ Doctor Car เหมือนเดิมครับนะครับทุกวันศุกร์สี่ทุ่มสี่สิบห้าก็จะได้พบกับพี่หมอ Doctor Car ออกมาช่วยเหลือสังคมในเรื่องของรถยนต์ครับรถยนต์ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ห้าแล้วนะครับรถที่วิ่งเกิน หนึ่งแสน กิโลไปแล้วหรือว่ารถที่วิ่งไป เจ็ดแปดหมื่น กิโลก็ถือว่าจะต้องมีการบำรุงดูแลรักษาครับนะครับยิ่ง หนึ่งแสน กิโลขึ้นไปนั้นเปรียบเสมือนคนที่อายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีนะครับต้องมีการเที่ยวไล่เที่ยวคือเข้าไปที่โรงพยาบาลไปตรวจเช็คร่างกายรถก็เหมือนกันครับถ้าเกิดว่า รถของท่านใช้อย่างเดียวไม่มีการบำรุงดูแลรักษาก็เสียตังค์เยอะแน่นอนครับพี่หมอก็จะเอาวิชาช่างสามสิบกว่าปีนี่แหละครับมาช่วยเหลือท่านผู้ชมที่ใช้รถอยู่ไม่ว่าจะเป็นสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษนะครับถ้าชมรายการ Doctor Car แล้วไม่ต้องกลัวถูกช่างหลอกช่างฟันช่างต้มช่างตุ๋น ช่างที่ไม่มีจรรยาบรรณเราต้องช่วยกันปิดอู่ไปครับนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยครับช่างที่ไม่มีจรรยาบรรณนี่ก็เข้าไปปุ๊บนี่ก็เปลี่ยนอย่างเดียวเลยไม่มีการเสนอราคาก่อนซ่อมอะไรไม่มีรับประกันเนี่ยแหละครับพวกนี้แหละครับคือช่างที่ไม่มีจรรยาบรรณครับ เอาละครับวันนี้พี่หมอมาขับรถมาเทสในถนนที่เป็นถนนไม่ได้เป็นถนนกว้างหรืออะไรมากมายก็ใช้ความเร็วที่ไม่เกินกฎหมายกำหนดนะครับตอนนี้วิ่งไปประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเองแต่ถ้าเกิดว่า ท่านวิ่งไปไกลๆไปต่างจังหวัดขึ้นเขาลงเขานะครับตรงนี้ต้องใช้เบรกเยอะ นี่แหละครับหรือทางตรงๆขับไประยะทางห้ากิโลสิบกิโลยี่สิบกิโลนะครับ ถ้าเกิดว่าวิ่งทางไกลๆรถโล่งๆนะครับหรือถนนโล่งๆแล้วอย่าเบรก เบรกจมเบรกหายเบรกลึก เบรกจมเบรกหายเบรกลึก โอ้โหนี่แหละครับอันตรายถึงกับชีวิตอันตรายถึงกับการเกิดอุบัติเหตุสำคัญมากๆครับในเรื่องของการที่วิ่งมาแล้วแล้วเบรกปุ๊บ เบรกหายไปเลย เบรกจมไปเลยเดี๋ยวเบรกหน้าพี่หมอจะมาขยายความให้ฟังนะครับว่าเบรกจมเบรกหายเบรกลึกมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรและต้องซ่อมอะไรบ้างพบกันเบรกหน้าครับ คนในรถระวังเบรกไม่อยู่ มาแล้วครับมาพบกับพี่หมอ Doctor Car ในช่วงที่สองของรายการครับรถทุกคันจะต้องมีเบรกนะครับแต่แบ่งเป็นเรื่องของเบรกแบบน้ำมันกับเบรกไฟฟ้าวันนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องของเบรกจมเบรกหายเบรกลึกที่เป็นรถใช้เบรกแบบระบบแรงดันน้ำมันนะฮะนี่แหละครับ เบรกที่จะมีการห้ามล้อนะฮะเวลาหมุนหมุนหมุนแบบนี้ปุ๊บแป้นเบรกแตะปุ๊บน้ำมันเบรกก็จะดันตัวพิสตันหรือลูกสูบนะครับก็จะทำให้มีการห้ามล้อหรือว่า เบรกนั้นหยุดนะครับล้อไม่หมุนนั่นคือการห้ามล้อครับทีนี้มาคุยกันถึงเรื่องของเบรกจมเบรกหายเบรกลึกนะครับเบรกจมเบรกหายเบรกลึกก็จะเกิดต่อเมื่อ เป็นเยอะที่สุดเลยก็คือการขึ้นเขาหรือลงเขานะครับเวลาขึ้นเขาลงเขานั้นเราจะใช้ระบบเบรกมากที่สุดนะครับโดยเฉพาะที่เป็นเกียร์ manual หรือเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับเกียร์ออโต้ก็ใช้เหมือนกันครับแต่ว่าเกียร์ออโต้นั้นถ้าเป็นรุ่นที่เป็นเก่าๆก็ยังมีดึงเกียร์พอช่วยได้นะครับแต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ manual จะต้องมีการแตะเบรกปล่อยคลัตช์นะครับตรงนี้ต้องเลียเบรกตลอดเวลาก็จะทำให้เบรกลึกเบรกจมเบรกหายนะครับก็คือเกิดจากน้ำมันเบรกนั้นเดือดนะฮะเพราะว่าเวลาที่เราเบรกปุ๊บเนี่ยตัวผ้าเบรกนะครับจะถูกลูกสูบดันออกไปให้ผ้าเบรกนั้นไปสัมผัสกับจานเบรกนะครับและก็จะเกิดการเสียดสีกันตลอดเวลาที่เรามีการแตะแป้นเบรกทำให้ตัวเบรกนี้ร้อนจัดพอร้อนจัดปุ๊บ ตัว จานเบรกนี้ก็จะถ่ายในเรื่องของความร้อนเข้าไปที่น้ำมันเบรกน้ำมันเบรกนั้นก็จะร้อนจัด นะครับร้อนจัดบางทีเดือดเลยครับถ้าใครที่ขับรถขึ้นเขาลงเขาแล้วเลียเบรกตลอดนะครับตรงนี้ก็ทำให้น้ำมันเบรกนั้นเดือดนะครับเดือดก็ทำให้แม่ปั๊มเบรกนี่แหละครับตัวแม่ปั๊มเบรกตัวนี้นะครับตัวแม่ปั๊มเบรกข้างในจะประกอบด้วยพวกลูกยางนะฮะลูกยางถ้าเกิดว่าวิ่งไปเกิน หนึ่งแสน กิโลแล้วยิ่งเสี่ยงเบรกจมเบรกหายเบรกลึกเลยครับนะฮะสาเหตุ ก็เกิดจากตัวแม่ปั๊มเบรกตัวนี้แหละครับหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือคาลิเปอร์เบรกนะครับนี่คือคาลิเปอร์เบรกถ้าเกิดว่าพวกซีล O-ring รั่วก็จะทำให้น้ำมันเบรกหายอันนั้นก็มีอากาศอยู่ภายในระบบก็จะทำให้เบรกจมเบรกหายเบรกลึกเหมือนกันนะฮะสังเกตง่ายๆก็คือเรื่องของน้ำมันมีการรั่วนะครับมีรั่วหรือว่าน้ำมันหายบ่อยนะครับน้ำมันหายก็คือที่กระป๋องน้ำมันเบรกนั่นแหละตัวน้ำมันนั้นจะยุบลงยุบลงยุบลงนะครับอันนั้นเดี๋ยวเรามาว่ากันถ้าเป็นรุ่นที่เป็นตัวใช้แรงดันน้ำมันนะครับใช้น้ำมันเบรกก็จะมีการประกบเอาไว้นะครับแบบนี้ฮะ นี่คือหม้อลมเบรก นะครับภายในหม้อลมเบรกนั้นจะเป็นสูญญากาศถ้าเกิดว่าข้างในผ้าไดอะแฟรมรั่วทำให้อากาศเข้าไปได้ก็จะทำให้เบรกนั้นแข็ง คนละอย่างกันนะครับนะฮะจำดีๆนะฮะ เบรกแข็งกับเบรกจมหายลึกนี่คนละอย่างกันนะครับถ้าเบรกแข็ง นะครับก็คือเกิดจากหม้อลมเบรกรั่ว ส่วนเบรกจมเบรกหายเบรกลึกนั้นเกิดจากตัวแม่ปั๊มเบรกตัวนี้ นะครับก็การซ่อมบำรุงก็คือต้องแกะออกมานะครับแกะออกมาแล้วก็มีการดูข้างในอีกทีหนึ่งครับว่าข้างในนั้นเป็นตามดไหมหรือว่ากินเป็นร่องลึกหรือเปล่าถ้ากินเป็นร่องลึกก็แสดงว่า ซ่อมไม่ได้ไม่คุ้มถึงจะเปลี่ยนโอลิงเปลี่ยนชุดซ่อมยังไงก็ไม่จบ นะครับก็ไม่จบในเรื่องของการแก้ปัญหาเบรกจมเบรกหายเบรกลึก อายุของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับจริงๆแล้วบ้านเราเมืองร้อนควรเปลี่ยนที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลด้วยซ้ำครับในตำแหน่งของแม่ปั๊มเบรกหม้อลมเบรกนี่ครับจะอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ครับนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วรถพวงมาลัยขวาจะอยู่ด้านขวานะครับถ้ารถพวงมาลัยซ้ายจะอยู่ด้านซ้ายนี่แหละครับนี่คือตัวแม่ปั๊มเบรก นะครับนี่คือตัวแม่ปั๊มเบรก นะครับเนี่ยแม่ปั๊มเบรกฮะนี่หม้อลมเบรก นะครับอยู่ในตำแหน่งตรงนี้เลยครับหาง่ายๆเปิดฝากระโปรงมาก็เห็นเลยครับ ข้อควรระวังเวลาเปลี่ยนแม่ปั๊มเบรกนั้นก็ต้องดูด้วยนะครับว่าว่าตัวเดือยนั้นจะไม่เท่ากันแต่ละยี่ห้อไม่เท่ากันนะครับ ถ้าจะแปลง นะฮะแต่พี่หมอไม่แนะนำเรื่องแปลงนะครับไม่ไม่ไม่แนะนำเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าจะแปลงหาไม่มีจริงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแม่ปั๊มเบรกนะครับกับรถบางค่ายบางยี่ห้อที่อะไหล่นั้นไม่ค่อยมีถ้าจะไม่ค่อยมี